อ่ะเฮ้ยพี่ครับเอ่อที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหม
เออใช่ทำไม
พี่จ้างผมได้ไหม
จ้างมึงเหรอ
คือผมไม่มีงานทำอ่ะพี่
น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอ
โอเคยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยส่วนนางลีขายหอยและยังไม่ขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอฉีดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูหนูจะเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูแต่ถ้าไปผัดพริกจะเป็นเห็ดหูหนูพลทหารถือปืนแบกปูนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหงอุ่นนึ่งหมึกละหมดมุงมุงละหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกกินทั้งฟันชาฟาดผัดฟักกินฟาดฟัดเช็ดแล้วกันไหมโดมีอีกไหมมี
เชี่ย
ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชิชูสีไม่หลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบไหลหายเห็นหีบหีบนี้มามาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหมีหูหมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย ประมาณนี้พี่
เช็ดโดเออก็ดีนะแต่ว่า คืออย่างงี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา
Okay, gotta be the one with the bullet. I'ma do what I'ma do like a suit like a noodle. Ah, she sells seashells on the seashore, but it is all like a sea I gotta see more. Peter Piper picked up, pick up, pick up pepper, and uh, fig plucker, fig plucker son, but a plucker fig until a fig plucker comes out. Ah, basic.
กล้วยตานีเหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
Basic.
ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
โหพี่
เบสิกชามเขียวความเช้า
ชามขาวความค่ำพี่ basic เอออลีเฮีย
โอเค ไอเฮียหลี
เอออลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะผมเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็ suplex เดี๋ยวก็ดูเด็กทำอย่างนี้สลับคำกูเผ็ดภูเก็ตจบที่คูเวตภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝังจะไม่ทำให้ผิดอ่ะโอ้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ เอ้ยเอ้ยเป็นไรอะ
โอ้ย